ขอความชัดเจนเรื่องเอ่อเรื่องสารหน่อยค่ะว่าตกลงคือยังไงกันแน่คะตอนนี้
ก็ชัดเจนก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือแบนนะคะในเมื่อแบนยังแบนสามตัวไม่ได้ใช่ไหมคะกำจัดการใช้ไกลโฟเซตเราก็ต้องมีวิธีการกำจัดการใช้ที่เด็ดขาดเราถือว่าการกำจัดการใช้ที่ผ่านมาเนี่ยจากการตรวจพบสารตกค้างเนี่ยก็ยังมีอยู่ ก็แปลว่าเกษตรกรก็ยังมีการอบรมที่ยังไม่ทั่วถึงนะเราพูดเสมอว่าจริงๆแล้วงบประมาณของประเทศชาติเนี่ยหมดไปกับการอบรมใช้สารเคมี แต่ผู้ที่ขายและผลประโยชน์ ก็ต้องกลับมาให้ความร่วมมือ คุณจะต้องกลับไปดูสิ่งที่คุณขายให้กับบริษัทใด บริษัทลูกบริษัทใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดขายให้กับคนที่ไม่ได้อบรมในกำจัดการใช้ เราก็ต้องมีนโยบายต่อไปก็คือว่านโยบายครั้งต่อไปว่า ถ้าบริษัทคุณยังขายให้กับคนที่ไม่มีกำจัดการใช้ ไม่มีใบอนุญาต เราอาจจะต้องเรียกบริษัทมาคุยและมาทำความเข้าใจกันว่า ถ้าแบบนี้เราจะไม่ให้คุณเนี่ยนำเข้ามาอีกต่อไป เพราะว่าจริงๆแล้วกำจัดการใช้เนี่ยมันมีระบบหลายระบบ เราพูดเสมอว่ากำจัดการใช้เนี่ยต้องมี ไอ เอส โอ ใช่ไหมคะ หลายๆอย่าง ซึ่งมันไม่ชนกับสุขภาพผู้บริโภคโดยตรงเลยอย่างเงี้ย มันคนต่อคนเนี่ยต้องใช้ ไอ เอส โอ แต่สารเคมีเนี่ยมันเจอกับพี่น้องประชาชนเยอะมาก บริโภคเข้าไปอะไรก็เราก็ไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้ามี ไอ เอส โอ เนี่ยเราจะมีระบบในการควบคุมได้มั่นคง แล้วก็รู้ที่มาที่ไป รู้สวน รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ระหว่าง พาราควอตกับคลอไพริฟอสเนี่ยคิดว่าน่าจะจบไปแล้วนะคะ ใครที่คิดว่าจะเอาขึ้นกลับมาใหม่ ใช่ไหมคะ ก็ต้องกลับไปทบทวนว่าเหตุผลอะไร ในเมื่อเหตุผลเนี่ยในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านรองอนุทินท่านก็เมื่อวานนี้ท่านก็ชี้แจงไปทั่วหมดแล้วว่ามันมีสารตกค้าง มันมีการแพทย์รับรอง และอะไรล่ะคะ ที่จะบอกว่าปลอดภัย ก็ต้องเอากลับมาว่า ใช้ไปแล้วมันปลอดภัยแบบไหน แล้วก็เกษตรกรเนี่ยต้องการจริงหรือเปล่า พี่มาเป็นรัฐมนตรี ปีกว่า ไปมาเนี่ยทั่วแทบจะผืนแผ่นดินไทยเลยนะพี่ถือว่าพี่นี่ลงลงมากลงมากมากเลยแล้วพี่นี่ไม่ใช่ลงเฉพาะไปเปิดงานตัดริบบิ้นนะลงท้อง คือลงตามทุ่งนาทั้งหมดเลยในพื้นที่พี่ยังไม่เห็นเกษตรกรพูดว่าเดือดร้อนถ้าเกิดรัฐมนตรีเนี่ยแบนสารสารเคมี ก็ยังไม่เคยเจอนะคะคราวนี้ จะบอกว่าสารเคมีมันเป็นเรื่องของความซับซ้อน นะคะก็ต้องไปคิดกันเอาเองแล้วกันว่าเรื่องของความซับซ้อนเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พี่ไม่มีอะไรซับซ้อน
หมายหมายถึงว่ามีความซับซ้อนในมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอ
อันนี้ก็ต้อง ทำความเข้าใจไว้แล้วกันนะฮะว่าความซับซ้อนมันเกิดขึ้นยังไงนะแต่สำหรับพี่นี่พี่เป็นคนไม่มีอะไรซับซ้อนพี่เป็นคนตรงไปตรงมาใช่ก็ใช่
ก็คือ ก็คือผลประโยชน์ในเรื่องนี้ยังคงมีอยู่
ก็พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะพี่ไม่ได้เป็นผู้รับนะเพราะพี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าแล้ววันนี้พูดยังไง เมื่อปีที่แล้วพูดอย่างไรปีนี้ก็พูดแบบนี้แล้วก็จะยืนหยัดตรงนี้ต่อไปเป็นแบบนี้
แต่มันเหมือนว่าทำไม่ได้เด็ดขาดนะคะรัฐมนตรี
คือจริงๆแล้วพี่ก็เด็ดขาดขึ้นไปนะคะแต่มันอยู่ที่คณะกรรมการวัตถุอันตรายคณะกรรมการวัตถุอันตรายตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมและกรรมการวัตถุอันตรายก็ยังไม่ได้เปิด ใช่ไหมฮะก็ยังไม่มีใครยื่นไปขอว่าจะขอให้ทบทวนเรื่องพาราควอตและคลอไพริฟอสใหม่เพราะว่าพี่ก็คุมกรมวิชาการนะคะเรื่องก็ไม่ได้ผ่าน ค่ะ
ค่ะมันก็เลยเหมือนเหมือนกับว่าเราพูดไปแต่ว่าไม่ได้เกิดผลอะไรชัดเจนให้เป็นรูปธรรมออกมาเลย
พูดไปไม่เกิดผลชัดเจนยังไงก็ไม่เข้าใจ
คือ เหมือนกับ
มันก็เกิดผลชัดเจนแล้วนะฮะตอนนี้มันก็เกิดผลชัดเจนก็คือหลังจากนี้ไปผิดกฎหมายเลยถ้าใครมีทั้งพาราควอตและคลอไพริฟอสสองตัวนี้ถ้าเกิดใครมีก็คือผิดกฎหมายเพราะว่ามันเป็นการผ่อนผันมาแล้วนะคะอันนี้มันเป็นกฎหมายอยู่แล้วค่ะกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
เราเราจะต้องมีการเอ่อไปไปพูดหรือว่าไปหารือกับทางคณะกรรมการวัตถุอันตรายอีกครั้งไหมว่าเรื่องนี้มันอันตรายยังไง
การที่วัตถุอันตรายนะถ้าเขาจะเปิดประชุมใหม่มันจะต้องมีข้อโต้แย้งอันเก่า หรือใครเข้าไปขอและหนังสือไปเขาถึงจะมีการเปิดประชุมใหม่อีกทีแล้วก็มาเป็นข้อ หักล้างกับสิ่งที่คราวที่แล้วที่มันมีการแบนไปแต่พี่คิดว่าข้อหักล้างเนี่ยมันคง มันคงไม่น่าที่จะมีผลอะไรนะคะ
ก็เห็นรัฐมนตรีบอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกว่าจะมีการประชุมเดือนนี้ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องดูว่ามันมีวาระอะไรมันมีวาระนี้เข้าไปไหมเพราะว่าวาระยังไม่ได้แจ้งเข้ามานะคะถ้าเกิดมันมีวาระแจ้งเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งมาเกี่ยวกับแจ้งมาที่กระทรวงเกษตรว่ามีวาระนี้เข้าประชุม นะคะแล้วก็ให้กระทรวงเกษตรเนี่ยทำเอกสารเพิ่มเติมถ้ามีข้อย้อนแย้งกลับเข้ามา
ยังยังคงมั่นใจกับมติของคณะกรรมการวัตถุอันตรายอยู่ไหมคะเรื่องนี้
พี่ก็มั่นใจ <laughs> ถามความมั่นใจก็มั่นใจนะคะว่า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 เอ่อเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่หรือว่าเรื่องที่ว่า ใช้สองตัวนี้แล้วจะเกิดความปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วก็เกษตรกรยากลำบากแบบไหนเพราะว่าทางรัฐบาลเองทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราก็มีหลายๆอย่างอยู่แล้วที่ไปทดแทนให้กับเกษตรกรถ้าเกษตรกรคิดว่าท่านยังไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้แล้วก็ท่านยังไม่รับสิ่งที่เรา ส่งลงไปให้อย่างนี้ฮะท่านก็ต้องกลับเข้ามาว่าท่านไม่ได้อะไร อันนี้มันจะเกิดความชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าการพูดลอยๆว่าไม่ได้ขาดไม่ได้เลยเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขาดไม่ได้คือขาดอะไร แต่จะบอกว่าขาดของที่มันผิดกฎหมายไปแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าขาดอะไรแล้วก็เออทางนี้ทางรัฐบาลส่งให้อยู่แล้วทางกระทรวงเกษตรเข้าไปดูแลอยู่แล้วทุกพื้นที่ไร่นาในประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ
เต้ยขอโทษทีครับ หมดเหรอ?